สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้ก็เป็นรายวิชาการบัญชีบริษัทจำกัดนะคะ ในเรื่องของการริบหุ้นนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการสอบกลางภาคด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อ่านะคะว่ากันด้วยเรื่องวิชาการบัญชีบริษัทจำกัดในหัวข้อของการริบหุ้นนะคะ มันจะเป็นการต่อเนื่องจากที่เราเรียนครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีการขายหุ้นเนาะนักศึกษาขายหุ้นไม่ว่าจะเป็นขายแล้วได้เงินเลย หรือขายโดยการจองนะคะนักศึกษาก็เคยทำได้โอเคพอเข้าใจแล้วนะคะ การขายโดยการจองเรียกชำระทันที สมมุติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่วนเกินแบบนี้นะคะ ที่เหลือก็จะแบ่งเป็นงวดงวดงวดละเท่าๆกันนะคะ เมื่อเก็บค่างวดได้เรียบร้อยเนี่ยก็ทำการออกใบหุ้นเนาะเคลียร์ลูกหนี้อย่างเงี้ยเรียบร้อยนะคะ ในเรื่องของขายแบบจองนะคะ การริบหุ้นเนี่ยสืบเนื่องมาจากการขายแบบจองนี่แหละค่ะมันมีปัญหานะคะ ตรงที่ว่า ปัญหาเนี่ยมันจะเกิดในช่วงที่จ่ายค่าหุ้น ที่แบ่งเป็นครึ่งครึ่งอะค่ะแบ่งเป็นสองงวดละเท่ากันอะงวดแรกลูกหนี้ที่มาซื้อหุ้นเราก็อาจชำระได้นะคะ แต่งวดที่สองงวดสุดท้ายเนี่ยอาจจะมีบางส่วนเนี่ยละเลยไม่ได้มาชำระนะคะทำหนังสือแจ้งเตือนไปแล้วก็ยัง ละเลยอยู่นะคะ จนกฎหมายเนี่ยสามารถให้ริบและให้นำขายทอดตลาดใหม่ได้นะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวถ้าพูดแบบนี้ก็อาจจะเนื้อหาอาจจะงงนิดนึงไปสู่ ข้อการปฏิบัติเลยละกันนะคะ จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ อ่านะคะ คุณครูก็ยกตัวอย่างโจทย์นะคะ โจทย์ตัวนี้นะคะ ในเรื่องของการริบหุ้นเนี่ยจริงๆอยู่ในหนังสือตั้งแต่หน้า เจ็ดสิบสาม เป็นต้นมานะคะ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า นะคะ แต่ครูเข้าประเด็น นะคะ ไม่ให้เสียเวลาเนี่ยเลยมา คุณครูเลือกใช้วิธีตามกฎหมายไทยนะคะ เพราะว่าเป็นที่นิยมนะคะในทางปฏิบัตินะคะ สี่ขีดหนึ่ง เนี่ยบริษัทแวโชนะคะ จะอยู่ในหน้า แปดสิบ นะคะ โจทย์อยู่หน้า แปดสิบ นะคะ แล้วก็ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แล้วก็ แปดสิบสี่ นะคะ แปดสิบห้า ด้วยนะคะ ไล่ ไล่มาเรื่อยเลยนะคะ อ๋อไม่สิ ถ้าเป็นวิธีแรกแบบกฎหมายไทยเนี่ยจะอยู่แค่หน้า แปดสิบ ถึง แปดสิบสอง เท่านั้นนะคะ วันนี้เราจะเรียนแค่หน้า แปดสิบ ถึง แปดสิบสอง เท่านั้นนะคะ เรามาพิจารณาทำความเข้าใจโจทย์กันก่อนนะคะนักศึกษา เขาบอกว่าบริษัทแวโชเนี่ยนะคะเขานำหุ้นสามัญออกจำหน่ายนะคะ ที่ผ่านมาเราเคยจำหน่ายทั้งหุ้นสามัญและบุริมสิทธิ์เลยเนาะไม่มีปัญหานะคะ แต่เคสนี้เนี่ยเขาจำหน่ายแค่หุ้นสามัญอย่างเดียวก็โอเคก็จะได้ง่ายดีนะคะ จำหน่ายหุ้นสามัญนะคะห้าร้อยหุ้นนะคะ ราคาพาอยู่ที่ร้อยนะคะ แต่ ขายจริงๆจำหน่ายจริงๆในราคาหนึ่งร้อยสิบเห็นไหมคะมันเกิดความแตกต่างอยู่เนาะราคาพาหนึ่งร้อยขายหนึ่งร้อยสิบเออมันขายสูงกว่าราคาพานะกิจการคนได้กำไรมากขึ้นเนาะจากส่วนต่างก็คือสิบบาทนะคะที่ขายสูงกว่านะคะบริษัทเนี่ยก็ได้ทำการรับเงินค่างวดงวดแรกนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีพร้อมส่วนเกินนะคะต่อมาบริษัทก็ทำการเรียกเก็บอีกนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะคะปรากฏว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยมันมันมีผิดนัดอยู่ร้อยหุ้นด้วยกันทำการค้างชำระนะคะเราก็จะนำร้อยหุ้นเนี้ยที่เกิดปัญหาเนี่ยนำออกขายทอดตลาดได้เท่าไหร่นะคะปรากฏว่าเคสนี้ขายได้ร้อยหกมีการเสียค่าใช้จ่ายด้วยต่างๆนะคะที่สามร้อยมีการคิดดอกเบี้ยจากความล่าช้านี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูจะทำยังไงนะคะ ครูขออนุญาตย่อหน้าจอนักศึกษาต้องดูหนังสือประกอบมีการโน้ตประกอบนะคะฟังครูไปแล้วก็โน้ตประกอบไปอันไหนแบบไม่เข้าใจก็ฟังใหม่แล้วค่อยๆโน้ตไปนะคะ ครูขออนุญาตย่อหน้าจอให้เล็กลงนะคะ เชื่อไหมคะโจทย์แค่ สามสี่ บรรทัดเนี่ยสามารถเขียนการริบหุ้นออกได้แบบสามหน้ากระดาษได้เลยนะคะแต่ทั้งนี้นั้นก็เกิดจากความเข้าใจของเรานะคะที่สามารถถ่ายทอดแล้วก็สามารถบันทึกได้นะคะอันนี้เราเน้นนะคะเดี๋ยวครูให้หัวข้อ เราจะทำวิธีนะคะให้หัวข้อก่อนนะคะวิธีตามกฎหมายไทย ที่นิยมนะคะ วิธีตามกฎหมายไทย นะคะ จริงๆแล้วในหนังสือเนี่ยเขาละเลยไปอย่างหนึ่งนะคะเมื่อเราเห็นโจทย์แบบนี้นะคะเวลาเราไปทำเนี่ยเราไปทำในรายวันทั่วไปเนาะตีสมุดรายวันให้เต็มหน้าหนึ่งหน้าเลยค่ะอาจจะตีรอไว้สองหน้าเลยก็ได้นะคะอาจจะอาจจะยาวไปสามหน้าเลยก็ได้นะคะแต่พื้นฐานก็ตีไว้ก่อนสักสองหน้านะคะเขียนสมุดรายวันหน้าหนึ่งสมุดรายวันหน้าสองให้ชัดเจนนะคะจริงๆแล้วที่ครูสอนเนี่ยนะคะเราต้องมีการ memo ด้วยถูกไหมคะ memo ว่ากิจการของเราเนี่ยมีหุ้นอะไรประเภทไหนนะคะกี่หุ้นราคาพาเท่าไหร่ต้อง memo ไว้นะคะแต่ในหนังสือเนี่ยเขาละเลยในเรื่องของการ memo เนาะอยู่ๆเขาก็บันทึกการรับจอง แบบตั้งเป็นลูกหนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวตามครูเลย step แรกในรายวันนะคะคุณต้อง memo ไว้นะคะ ตอบข้อความนะคะ memo ไว้ให้รู้ว่าเรามีการจดทะเบียนหุ้นสามัญ เคสนี้ตามโจทย์เลยนะคะนักศึกษาห้าร้อยหุ้น ราคาพาหรือราคามูลค่านะคะความหมายเดียวกันนะคะ หนึ่งร้อยนะคะแบบนี้นะคะในหน้าตารายวันเนี่ยต้องเขียนไว้เนาะ นักศึกษาเคยทำอยู่แล้วนะคะครูเคยเห็นนะคะการ memo เนี่ยนะคะเพราะบางข้อที่ผ่านมาเขาไม่ได้ขายแค่หุ้นสามัญเนาะขายหุ้นบุริมสิทธิ์ด้วยนะคะก็ memo คู่กันนะคะอันนี้เคสนี้สามัญอย่างเดียวก็บรรทัดเดียวแล้วก็จบเส้นนะคะขีดเส้นนะคะเพราะฉะนั้นภาระของโจทย์นะคะบรรทัดแรกนะคะที่บอกว่าแวโซจำหน่ายแวโชจำหน่ายหุ้นสามัญห้าร้อยหุ้นราคาพาที่ร้อยนะคะประเด็นตรงนี้บรรทัดแรกนี้นะคะจำไว้นะคะเอาไป memo นะคะข้อสอบก็จะมาคล้ายๆแบบนี้เลยนะคะต่อมา เดี๋ยวขยายสไลด์ให้ดูชัดเจนนะคะ เห็นไหมนะคะหัวข้อวิธีตามกฎหมายไทยนะคะเป็นที่นิยมนะคะแล้วก็ ขั้นแรกเมื่อเห็นโจทย์ปุ๊บเมื่อคุณตีรายวันเรียบร้อยแล้วคุณควรทำการ memo ว่าคุณจดทะเบียนหุ้นอะไรนะคะราคาพาเท่าไหร่นะคะแล้วก็เก็บเส้นนะคะก่อนไปเคลื่อนไหวรายการอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นบรรทัดแรกเนี่ยจบแค่นี้นะหนึ่งร้อยเนี่ยนะคะ วิธีทางปฏิบัติคือเอามา memo นะคะต่อมาสไลด์ต่อมานะคะโจทย์เดิมนะคะทำอะไรได้อีกบ้างนะคะเขาไม่ได้มีวันที่มาให้ชัดเจนนะคะตรงวันที่เขาก็เลยเหมือนบาบาบาไว้นะคะแต่เราจะใส่วันที่ให้เขามันก็ไม่ผิดนะอาจจะเป็นตั้งปีพศขึ้นมาเป็น สองห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะเดือนมกราคมนะคะวันที่ก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไว้ก็ได้หรือจะตั้งเป็นวันที่หนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้เพื่อให้หน้าตารายวันเราสมบูรณ์กรณีโจทย์เขาไม่ได้บอกมานะคะใส่เข้าไปมันก็จะดูแบบเออเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะไม่ใช่ไม่มีมาก็ไม่ใส่ <laughs> นะคะแต่ครูคิดว่าข้อสอบครูก็น่าจะน่าจะละเอียดหน่อยแหละน่าจะมีมานะคะอาจจะไม่ทำให้ลำบากใจหรอกจะมีมาให้ชัดเจนนะคะ ในหน้าตารายวันคุณก็จะมีบรรทัด memo อยู่ก่อนนี้เนาะนะคะอันนี้หนังสือเขาไม่ได้ทำนะคะเขาก็จะอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะนะคะต่อมานะคะจับประเด็นตรงที่ว่ามีการจำหน่ายหุ้นสามัญออกไป ในราคาหนึ่งร้อยสิบ เนี่ยนะคะแวโชจำหน่าย นำหุ้นสามัญออกจำหน่ายห้าร้อยหุ้นมูลค่าหุ้นละร้อยจำหน่ายในราคาหนึ่งร้อยสิบนะคะ เคสนี้หมายความว่า หมายความว่าเราทำการขายหุ้นสามัญออกไปแล้วนะแต่เราไม่ได้เงินเนาะนะคะเพราะว่าไม่ได้เงินดูตรงไหนจริงๆเขาก็ไม่ได้บอกว่าจำหน่ายโดยการเปิดจองแต่เราดูประเด็นตรงที่ว่ามันมีการรับเงินงวดแรกแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ นะคะมันก็เป็นนัยยะความหมายที่ว่าไม่ได้เงินเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่แรกนะคะนั่นคือระบบการขายโดยการจองแล้วก็แบ่งเป็นงวดๆนั่นแหละคล้ายๆกันนะคะบางเคสแบ่งเป็นงวดๆบางเคสก็แบ่งเป็นค่าเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วแต่นะคะ เคสนี้รู้สึกว่าจะแบ่งเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งหลังแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็แล้วแต่บริบทเปลี่ยนไปให้เรามีความหลากหลายในการทำนะคะ นะคะอันนี้จับประเด็นสองบรรทัดแรกเมื่อกี้เอาบรรทัดแรกไปจับประเด็นการเมโมว่าเรามีหุ้นอะไรราคาพาเท่าไหร่นะคะสองประเด็นแรกยังไม่จบนะคะการตีความหมายของโจทย์เนี่ยสองบรรทัดแรกเนี่ยนะคะเรามันยังบ่งบอกเราอีกว่ามันมีการจำหน่ายออกไปแล้วนะนะคะในราคาหนึ่งร้อยสิบนะคะและได้เงินงวดแรกแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นตั้งลูกหนี้ไว้ก่อนนะคะเมื่อจำหน่ายออกไปแล้วนะคะยังไม่ได้เงินเนาะเขาเป็นลูกหนี้เรานะคะหนังสือก็ยังเขียนไม่ครบอีกแหละนะคะนักศึกษาต้องเขียนโน้ตเข้าไปเพิ่มฟังเทปที่ครูสอนแล้วนักศึกษาปรับตามเขียนหนังสือปรับตามครูนะคะเดบิตนะคะจะเป็นลูกหนี้ที่เราเรียนนะลูกหนี้มูลค่าหุ้นสามัญ นะคะเดบิตตรงนี้จะเป็นลูกหนี้มูลค่าหุ้นสามัญ ขออนุญาตย่อนะคะ ใช้ คำคำในเรื่องของชื่อบัญชีเหมือนที่เราคุ้นชินที่เราเรียนนะคะ ลูกหนี้ มันแบบนี้นะคะน่าจะโอเค เดบิตลูกหนี้มูลค่าหุ้นสามัญนะคะเครดิตด้วยนะคะมันเป็นการจองเนาะมันต้องเป็นทุนหุ้นสามัญที่จองแล้วนะคะทุนหุ้นสามัญที่จองแล้วทำไมหนังสือใช้คำว่าทุนเรือนหุ้นนะคะคุณครูเคยให้ความหมายแล้ว การใช้ทุนหุ้นของเขาก็ไม่ได้ผิดนะคะการที่กิจการใช้ทุนเรือนหุ้นเนี่ยนั่นหมายความว่ากิจการเนี่ยจะจะจำหน่ายแค่หุ้นสามัญชนิดเดียวไม่มีหุ้นบุริมสิทธิ์มาแจมเด็ดขาดนะคะเคสนี้นะคะแต่เพื่อให้เป็นการเข้าใจง่ายนะคะ ครูอยากให้ใช้ทุนหุ้นสามัญที่จองแล้วมากกว่านะคะเพราะมันทุนหุ้นสามัญทุนเรือนหุ้นก็คือหุ้นตัวเดียวกันนะคะนั่นเองก็เผื่ออนาคตเราอาจจะอยากจะจำหน่ายหุ้นบุริมสิทธิ์เพิ่มมาด้วยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ให้ใช้คำว่าเครดิตด้วยทุนหุ้นสามัญที่จองแล้วนะคะต่อมานะคะมันมีส่วนเกินแน่นอนเนาะเพราะว่าราคาพาที่เราเมมโมไว้เนี่ยเห็นนะคะข้างบนราคาพาอยู่ที่ร้อยแต่เราจำหน่ายในราคาหนึ่งร้อยสิบนะคะเพราะฉะนั้นบัญชีลูกคู่ที่เกิดขึ้นก็คือส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญนักศึกษาต้องเจาะลงไปให้ครบนะคะหนังสือเขาเขียนไม่ครบนะคะนักศึกษาต้องโน้ตตามที่ครูพูดนะคะ อีกตัวหนึ่งด้านเครนะคะส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญนะคะทีนี้มาพิสูจน์ที่มาที่ไปของตัวเลขนะคะตัวแรกเลยฝั่งเดนะคะยังไม่ได้เงินเขาเป็นลูกหนี้เราลูกหนี้เพิ่มเพิ่มเดเนาะนะคะตามปกตินะคะทุนเพิ่มเพิ่มฝั่ง K ส่วนเกินทำให้กำไรเพิ่มทำให้ทุนเพิ่มก็อยู่ฝั่ง K อยู่แล้วนะคะลูกหนี้มูลค่าหุ้นสามัญเนี่ยนะคะมาจากเราจำหน่ายทั้งหมดเลยห้าร้อยหุ้นนะคะวงเล็บที่มาที่ไปตัวเลขด้วยนะคะในงานก็ควรต้องทำแบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะคูณด้วยราคาตามสภาพจริงที่ขาย ที่ขายแต่ยังไม่ได้เงินนั่นแหละนะคะหนึ่งร้อยสิบ บาทเห็นไหมคะ ออกยอดนะคะ recheck ตัวเลขด้วยก็ได้เผื่อหนังสือจะคิดผิดไปนะคะอาจเป็นเงิน ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ ทุนหุ้นสามัญที่จองแล้ว เครดิตตัวแรกนะคะ ทุนหุ้นสามัญที่จองแล้วนะคะห้าร้อยต้องใช้ราคา par เสมอ นะคะ เคสนี้ต้องใช้ราคา par เสมอนะคะ ราคา par ตัวนี้ที่เรา memo ไว้ก็คือ ร้อย นะคะห้าร้อยคูณร้อย เป็นเงิน ห้าหมื่น นะคะ ที่เหลือส่วนเกินนะคะ ส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญมาจาก ห้าร้อย หุ้นคูณ สิบ บาทนะคะ เป็นเงิน ห้าพัน เดและเคจะเท่ากันทันที แปลว่าเราทำถูกต้องนะคะ อธิบายรายการว่า step แรกมีการจองหุ้นสามัญแล้วนะ ห้าร้อย หุ้น จากราคา par ที่ร้อยในราคา หนึ่งร้อยสิบ นะคะ รับจองเขาเป็นลูกหนี้เรา นะคะ เรายังไม่ได้เงินนะคะ อันนี้ก็คือจับสองสองบรรทัดแรก นะคะ มาจองก่อน ยังไม่ได้พูดถึงการได้เงินนะคะ ยังไม่ได้พูดถึงการได้เงินเลยไปทีละ step นะคะ ต่อไปนะคะ <coughs> เข้ามาถึงประเด็นนี้นะคะ บริษัท work นี้แล้วนะ ขยับมาทีละหัวข้อนะคะ ทีละบรรทัดนะคะ บรรทัดที่สองแล้วนะ ต่อมา step ต่อมาเขาบอกว่า บริษัทได้รับเงินงวดแรก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมส่วนเกินถ้ามี นะคะ ต่อมาถึงจะเรียกเก็บอีกแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ เขาก็ไม่ได้แบ่งเหมือนเป็นงวด เงินที่เหลือแบ่งเป็นสองงวดไม่ได้ทำแบบอาทิตย์ที่แล้วแหละนะคะกำหนดค่าเปอร์เซ็นต์มาให้ แบ่งเป็นประเด็นแรก ยี่สิบห้า ประเด็นหลัง เจ็ดสิบห้า รวมแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นไปได้นะคะ ความหลากหลายของการดีไซน์โจทย์นะคะ ว่ากันด้วยเรื่องการเก็บเงินงวดแรกนะคะ เก็บเงินงวดแรกคุณได้เงินเห็นไหมเขาเดเงินสด อะไรคุณต้องหายไป เมื่อกี้คุณ มีลูกหนี้ค้างอยู่ เห็นปะเพราะฉะนั้นลูกหนี้กลุ่มลูกหนี้เหล่านี้ เมื่อเขาสามารถนำเงินมาให้คุณ ลูกหนี้ก็ต้องลดเนาะเงินก็เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็เลยต้องเดบิตเงินสดเครดิตลูกหนี้นะคะสามสิบห้าบาทมาจากไหนนะสา เขาสั่งให้เราเก็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมส่วนเกินใช่ไหมคิดตามเดิมนะคะ คิดตามเดิมคุณต้องคิดจากราคาพา สาเหตุที่ครูให้คุณต้อง memo เสมอ เพื่อคุณจะได้กลับไปดูในงานของคุณเวลาทำข้อสอบเฮ้ยราคาพาราคาพาเท่าไหร่เราเขียนไว้อ๋อราคาพาอยู่ที่ร้อยนะนะคะ เวลาการคิดค่าเปอร์เซ็นต์คิดจากราคาพาหนึ่งร้อยคูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเงินยี่สิบห้าบาทแหละมีส่วนเกินไหมกลับไปดูอีกอ๋อส่วนเกินสิบบาทนะต้องบวกสิบบาทเพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมคะนี่คือส่วนเกินนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนคุณต้องเก็บเงินครั้งแรกสามสิบห้าบาทนะคะก็เลยเป็นที่มาเดบิตเงินสดเครดิตลูกหนี้มูลค่าหุ้นสามัญเขียนให้เต็มนะคะไม่เขียนแบบนี้นะคะลูกหนี้มูลค่าหุ้นสามัญห้าร้อยคูณสามสิบห้าบาทเป็นเงิน หนึ่งหมื่น เจ็ดพันห้าร้อย แบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็อธิบายรายการ รับเงินงวดแรก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่วนเกินนะคะ วิธีการคำนวณถ้ามันเยอะนะคะ เอามาอธิบายเพิ่มเติมได้ในคำอธิบายรายการได้นะคะ แล้วก็เก็บเส้นให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือแบ่งประเด็นการเก็บเงินครั้งแรก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่วนเกิน มาไว้ใน step ต่อมานะคะ โจทย์ยังไปต่อนะคะ โจทย์เดิมนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าห้าบรรทัดนี้ทำได้หลากหลายมากเลยนะคะ ปึ๊บ อ่ะ นะคะ ต่อมานะคะ เก็บอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปรากฏว่าผู้ถือหุ้นร้อยหุ้นผิดนัดนักศึกษา แปลว่ากี่หุ้นที่มันจ่ายได้ล่ะนะคะ ก็ต้องกลับไปดูว่ามันมีห้าร้อยหุ้น โอ้ยมีปัญหาร้อยหนึ่งแปลว่าไอ้กลุ่ม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันได้แค่สี่ร้อยหุ้นแน่ๆเลยนะคะ ถูกไหมนะคะ เพราะเขาขมวดตอนท้ายว่ามันมีผู้ถือหุ้นร้อยหุ้นเนี่ยผิดนัดอยู่นะ นั่นหมายความว่างวด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยคุณจะได้แค่จากทั้งหมดห้าร้อยคุณจะได้แค่สี่ร้อยเท่านั้นนะคะ วิธีการได้มาก็เดบิตได้เงินปกติลูกหนี้หายไปนะคะ เดบิตเงินสดเครดิตลูกหนี้มูลค่าหุ้นสามัญนะคะ แต่คุณจะใช้เต็มๆทั้งห้าร้อยหุ้นไม่ได้แล้วนะคะ เพราะเขาบอกว่ามันมีร้อยหุ้นไม่ได้จ่ายเงินนะ มันผิดนัดคุณนะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของสี่ร้อยนะคะ คิดยังไงนะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ถึงได้เจ็ดสิบห้าบาทนะคะนักศึกษาหลักการเดิมค่ะ เวลาคิดเราต้องเทียบจากราคาพาเสมอ ราคาพาของโจทย์เราอยู่ที่ร้อยหนึ่งจับคูณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเงิน เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ step นี้ส่วนเกินไม่เกี่ยวแล้วนะ ส่วนเกินมันเกิดขึ้นตอนเก็บงวดแรกนะคะ อย่าเอามาสับสนนะคะ โอเค ก็เป็น สี่ร้อยคูณเจ็ดสิบห้า บาท เป็นเงิน สามหมื่น นะคะ แล้วก็อธิบายรายการว่ารับชำระค่าหุ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ แต่ได้มาเพียงแค่ สี่ร้อย หุ้นนะ ให้รู้ไว้ว่าอีก หนึ่งร้อย หุ้นมันเกิดปัญหาอยู่ เขายังไม่นำมาจ่าย คาดว่าเขาจะผิดนัดอย่างถึงที่สุด ทวงถามอย่างถึงที่สุดแล้ว จึงเกิดเหตุทำให้ริบหุ้นต่อมาค่ะ อ่า นะคะ เดี๋ยว step ริบหุ้น เดี๋ยวตัดประเด็นมาเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวความยาวมันจะเยอะมากจะอัปโหลดช้านะคะ เดี๋ยวอันนี้ต่อม้วนสองนะคะ เข้าสู่ประเด็นการริบหุ้นขั้นที่หนึ่งแล้วค่ะ